จมน้ำเฉย เออ โอเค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 เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เฮ้ยเวรกรรมเวรกรรม ผมได้ยินเสียง ไก่แล้วด้วยไก่ด้วยโอเค มันโดนเผาอยู่ โอเคไปที่โล่งไปที่โล่ง ดอกฮิวใช่ไหมป๊อปปี้ไม่ใช่โอ้โห เสียงอะไรปิ้วปิ้วปิ้วไม่เอานะ หรือเราจะแวะกลับไปเก็บของ โอเคพืชพืชพืชผล โอ้ยร้อยกว่าเมตรไปเก็บดีไหมอะ เก็บก็ดีนะ โอเคเจอเบอร์รี่กลางทาง เอาดอกนี้ก็น่าสนใจเก็บไว้ก่อน อย่าปีนสิปีนทำไม โอเคโอเคโอ้โห ผักเต็ม โอเครอดตายรอดตายรอดตายแบบนี้ได้ผักได้ผัก ผมจะไม่เลิกเล่นจนกว่าผมจะรอดคืนหนึ่ง ตะกี้ก็น่าจะรอดแล้วล่ะผมซนเองอะ <laughs> ไม่น่าเปิดประตูไปดูเลยซอมบี้หายไปไหนหมดแฮะ ผมได้ยินเสียงซอมบี้ เอออย่ามาตีกูนะ ผมว่าไม่ยังไงเนี่ยค้างคาวบินในทะเล ค้างคาวอย่าขวางทางสิ จมน้ำเฉย เออ ไม่ยอมเว้ยไม่ยอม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 ไม่เอาของละไปละ แม่งรันทดชิบหาย ไก่งวงตกใจไก่งวง หรือเราต้องให้พืชมาช่วยอีก ใครที่บอกว่าสะใจเวลาผมเจ็บปวดนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมยิ้มได้คนที่บอกว่าชอบนะ ตอนนี้ผมรู้สึกเจ็บปวดสุดๆ โอเคโอเคพืชผล หรือเราต้องทำนั่งร้าน โอ้โหผมเจอเพชรใช่เพชรไหม Silver Ore Back to Day one โอเคโชคดีเรายังเจอผักเยอะอยู่นะครับเราสามารถใช้ประทังชีวิตได้ ผักพวกนี้ก็ไปปลูกเป็นฟาร์มได้ ยังไงก็จะไม่อดตายแต่ จะตายเพราะซอมบี้นี่แหละ แล้วปีนทำไมล่ะเฮ้ยมีหมอดปีนต้นไม้ด้วยเหรอเนี่ย ผมยังไม่เจอไอ้พวกต้นไม้ที่มีประโยชน์เลยว่ะดอกไม้ที่มีประโยชน์ จะมืดอีกแล้ว ป๊อปปี้ ไม่เอาป๊อปปี้สิ โอเค ไปทางนู้น แล้วอะไรดำๆวะ โอ้ Battle Tower เห็ดขึ้นบนต้นไม้ เยี่ยม ได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย ตัวอะไรไม่รู้แต่อย่ายุ่งดีกว่า โค่นต้นไม้อีกสักต้นสิ ไปหาพื้นที่โล่งจะได้ทำนั่งร้านนะครับ คราวนี้หมดต้นไม้ล้ม อืม เยี่ยม จะขี้หมดวะเนี่ย เออ เจอพื้นที่โล่งแล้ว แต่อยู่ติดกับ Battle Tower เออ ฮะ มีผีเสื้อด้วยแฮะ โอเค ดอกทำให้เจ็บ เออ เริ่มแหลกแล้ว หมายความว่า มอนน่าจะเยอะ เริ่มแหลกแล้ว โอเค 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 ได้อยู่ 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 อ่า พื้นที่โล่ง ดอกไม้เพียบเลย แต่ มีแต่ดอกไม่มีประโยชน์ ดอกป๊อปปี้ โอ้โห เฮ้ย มีแต่ดอกไม้แต่ไม่มีประโยชน์ โอเค เดี๋ยว ไอ้นี่คือต้นไม้ที่ทำให้เราได้ไม้เยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น ชีวิต ไม่ต้องสืบนะครับว่า Battle Tower เป็นยังไง ซอมบี้โหดยังไงในหอคอยก็โหดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปแหยม ถ้าของไม่ครบนะครับ ไปตายอย่างที่โอ้โหขวานพังเลย โอเค อย่าเข้าใกล้มัน อันนี้อะไร Badger ดีที่มันไม่โจมตีเรา โอเค ดอกไม้เพียบแต่ไม่มีประโยชน์ อืม สร้างบ้านก่อนแล้วกันทั้งนั้น เริ่มหิวแล้วด้วยสิ ของเต็ม เยี่ยม อืม แถวนี้น่าจะโอเคนะ โยนอะไรทิ้งอีกดิ ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ Footstep อะโอเค อืม ไม่ต้องบ้านที่ดีก็ได้ บ้านโง่ๆก่อนอันดับแรก ไว้คุมหัวจากซอมบี้ก่อนนะครับคืนแรกๆมันคงไม่โหดเท่าไหร่เออจำได้ละ มันจะโหดไปเรื่อยๆตามวันนะครับ อ้าวนี่ผมกลับมาเล่น เอาตัวรอดในซอมบี้อีกแล้วเลย โอเคมันยังขุดบล็อกเราไม่ได้นะครับเอาขวานพังลืม น่าจะวันไกลๆนู่นแหละมันถึงจะขุดบล็อกเราได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยว จะจบคลิปไว้เลยตรงนี้เลยดีไหมเนี่ย อืมน่าจะนะครับน่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างขวานอีกก่อน ถ้าผมไม่ซนก็น่าจะรอดแล้วเหรอวันแรกอะผมซน <laughs> ไม่น่าเลย มันพอมีเวลาไหมเนี่ย เวลาพอหรือเปล่า สักหน่อยเถอะขอสักหน่อยก็ได้ มันเบอร์รี่ไม่ได้เอา ทำไมปลูกไม่ได้ล่ะทำไมปลูกไม่ได้ อันนี้พวกเวรกรรมผมสร้างผิดอันถอยถอยถอยวัวถอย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  ไม่เล่นนานลืม ต้องสร้างเคียวใช่ไหม แล้วมันสร้างไงอะ หรือว่าพั่วถูกแล้ว เฮ้ยลืมอ่ะ อ๋อนี่ไง จอบจอบจอบ อะไรสีเหลืองๆเออเองอยู่นี่แหละดูแมปไว้ให้ดีนะครับ โอเค ปลูกได้ ปลูกได้ แย่ละ เคเคเค มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว แป๊บนึงนะ ใจเย็นนะ เดี๋ยวเราไม่มีอันจะกินนะ อืมกระเทียม ใกล้ยังใกล้ยัง ยัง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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กระเทียมมันอิ่มไหมเนี่ยอ๋อลืมลืมลืม เดี๋ยวทำไมมันเงียบเงียบวะ เงียบเงียบแบบนี้ใจไม่ดีนะ โอเคเราจะปลูกผัก เฮ้ยทำไมเงียบเงียบอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืม โอเคเสี่ยงมากนะครับ ใครเขาหาทำการเกษตรตอนกลางคืนเนี่ย แต่ไม่ทำก็ไม่ได้เดี๋ยวเราจะหิวตาย มะเขือเทศ โอเคไม่มาแฮะเฮ้แปลก แปลกจัง ทำไมวันนี้ซอมบี้ไม่ดุ อืมไม่เป็นไรทั้งนั้นก็ ถือโอกาสปิดคลิปนะครับเป็นความคิดที่แย่ แต่ว่าก็ดีเพราะว่าผมอยากเล่นให้ลูกผมดูเนี่ย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเจ มีคนบ๊ายบายด้วย